สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว KANITTA KRUEASAY รหัสนักศึกษา 6411310102 คณะนิติศาสตร์ภาคปกติชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้จะมาปิดตาท่องมาตรา มาตราที่ 94 วางหลักไว้ว่า เมื่อใดมีกฎหมายบังคับให้ต้องมีพยานเอกสารมาแสดง ห้ามมิให้ศาลยอมรับฟังบุคคลในกรณีอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ถึงแม้ว่าคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะยินยอมก็ดี อนุก ขอสืบพยานบุคคลแทนพยานเอกสารเมื่อไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงได้ อนุข ขอสืบพยานบุคคลประกอบข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อได้นำเอกสารมาแสดงเช่นว่านั้นแล้ว ถ้ามีข้อความเพิ่มเติมตัดทอนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในเอกสารนั้นอยู่อีก วรรคท้าย แต่ว่าบทบัญญัติแห่งมาตรานี้มิให้ใช้บังคับในกรณีที่บัญญัติไว้ในอนุมาตรา 2 แห่งมาตรา 93 และมิให้ถือว่าเป็นการตัดสิทธิคู่ความอันที่จะกล่าวอ้างและนำพยานบุคคลมาสืบประกอบข้ออ้างเช่นว่านั้น พยานเอกสารที่แสดงนั้นเป็นเอกสารปลอมหรือไม่ถูกต้องทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือสัญญาหนี้เป็นระบุเป็นอย่างอื่นในเอกสารเช่นว่านั้นไม่สมบูรณ์ หรือคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งสามารถตีความหมายผิดไป